เพื่อนๆ วันนี้เรามาเดินเก็บเมล็ดหาอะไรกิน มะกอกป่าเก่าใต้ต้นเพื่อนๆ บุ๋งน้ำแล้วมันจมคือใช้ได้ ถ้าลอยคือเม็ดตุย จะไม่งอกเพื่อนๆ อันนี้มะตูมวันก่อนที่เรากินคลิปที่แล้ว ข้างทางมันชอบมีของใหม่ๆ เพื่อนๆ อัญชันขาวเราไม่เคยเห็นเลย กินสดจืดๆ หรือเอาทอดทำชาก็ได้เพื่อนๆ ล้างพิษช่วยเลือดไหลเวียนดี เมล็ดมันเหมือนถั่วแต่กินไม่ได้เพื่อนๆ มีพิษ น่าจะงอกดีเพราะจมหมดทุกเม็ด เก็บไว้ปลูกกินดอกทำซุ้มประตูเพื่อนๆ อัญชันมีสามสีน้ำเงินฟ้าขาว สีฟ้าเรายังไม่เคยเจอค่อยหาต่อ ถ้าเจอดอกแบบนี้มันคือพวกถั่วเพื่อนๆ ไปขึ้นที่ไหนดินจะดี เราเจออันนี้ขึ้นที่พื้น มันเหมือนรัง แต่ไม่รู้รังตัวอะไร นกหรือเปล่าเพื่อนๆ
อันนี้จะเอากลับบ้านปะ
กินได้ก็เอากลับบ้านหมดเพื่อนๆ เหมือนกระเจี๊ยบแดง ถ้าชิมใบสดแล้วเปรี้ยวๆ คือใช่ หั่นกินเป็นสลัดหรือเอาไปผัดก็อร่อยเพื่อนๆ เวลาทำกับข้าวเราชอบเก็บเมล็ดไว้เพื่อนๆ แล้วก็ลืม แล้วเพิ่งเคยเห็นพริกหยวกเขียวพอแห้งแล้วมันจะเป็นสีส้มเพื่อนๆ ตลาดขายแต่สีเขียว สะเดางอกรอบบ้านเยอะเพื่อนๆ เพราะว่านกไปกินลูกสะเดาแล้วเอามาขี้ใส่ ใบขมปื๊ดเพื่อนๆ ต้นใบคล้ายมะกอก มะกอกขอบมนกว่าเพื่อนๆ แล้วว่าใบมันรสชาติเหมือนลูกเลยอะเปรี้ยวๆ มันๆ กับน้ำพริกแซ่บๆ เมื่อเช้าเดินเก็บกะเพรามันออกดอกใหม่เพื่อนๆ พอดอกแห้งเมล็ดก็จะกระจายลงพื้นดิน เกิดเป็นต้นอ่อนใบแรกเป็นสี่เหลี่ยม เบบีจะขึ้นติดๆ กันอยู่ใต้ต้นแม่เพื่อนๆ เด็ดกินให้โก่นต้นบ่อยๆ ดีเพื่อนๆ มันจะแตกใบเยอะใหญ่สวย เราชอบดูอะไรมันงอกเพลินๆ ดี กับอะไรอ่อนๆ เจอแล้วก็อยากชิม ยอดอ่อนต้นอ่อน รู้แล้วว่าทำไมวัวมันชอบกิน รสชาติมันสดชื่นอ่อนๆ เหมือนสมุนไพรเพื่อนๆ ไม่ขมไม่เหม็นเขียว แต่มันเหนียวเคี้ยวไม่ขาด